สวัสดีคนด้วยนะ วันนี้มาพบกับ Fojoe Rubik News นะทุกคน วันนี้จะมาพูดถึงสถิติประเทศในงาน Bangkok Cube Day Winter สองพันยี่สิบสี่ นะทุกคน ซึ่งจะมีสองสถิตินะทุกคน สถิติแรกคือ สถิติแรกคืออีเวนต์สามคูณสามคูณสามนะทุกคน ซึ่งทำลายโดยณัฐพัฒน์มาธานีนะทุกคน ซึ่งทำลายโดยเวลา สี่จุดศูนย์สอง วินาทีนะทุกคน ในรอบชิงชนะเลิศนะคน โซฟที่สามนะทุกคน แล้วเวลา สี่จุดศูนย์สอง ที่เขาทำนะคน ทำให้เขาอยู่ที่หนึ่งของประเทศ ที่สี่ของทวีป และที่เก้าของโลกนะทุกคน ส่วนในอีเวนต์ต่อไปนะคนคือเพมเมนนะคน ซึ่งทำลายโดยผลิตปริญญากนกนะทุกคน ซึ่งทำลายโดยเวลา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง วินาทีนะทุกคน รอบชิงชนะเลิศนะคน แล้วก็โซฟสุดท้ายนะทุกคน และเวลา หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ของเขานะคนทำให้เขาอยู่ที่หนึ่งของประเทศ ที่เจ็ดสิบเอ็ดของทวีป และที่สามร้อยสี่สิบห้าของโลกนะทุกคน สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคนสวัสดีนะ